สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หน้าแล้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไถหดไว้ครับเนาะยามฮ้อนหนาเฮ็ดหน้าสิได้ เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาปรับดิน ปกติดันดินนี่ดัน ปกติดันเกียร์หนึ่งนะครับแต่ว่าผมดันเกียร์ ผมใส่โลซีพี่น้อง เอา เริ่มใส่สโล <laughs> ดันมวนก็กันครับโลซีก็เกียร์หนึ่งแห้งมันต่างกันพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเต็มใบเมีดพี่น้องเอาเท่าละตะเลิดเครื่องถังหน่อยหนึ่งกำลังพอดี ปรับหน้าหนาแรงครับเนาะ ปกติมันเองก็สิปลูกมันแหละพี่น้องแต่ว่า ปีนี้เฮ็ดหลาก็มูครับเนาะ สิฮอดวันเด็กแล้วพี่น้อง โอ้ยมันฮอดวันเด็กแล้วเหลือแต่วันครูแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ เพราะว่าซ้ำนี้ ปั่นกันแท้ไหมพี่น้อง ยามน้ำมามันเอาบ่อยู่ ก็มีคนไปยืนถ่ายคลิปตั้งนานเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> จอดอย่างเดียวพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องจอดอย่างเดียว ไปแล้วแล้วดัดดินต่อเลย มันเป็นดงหญ้าพี่น้องมันเลยอยากดันหญ้าจักหน่อยเนาะ ยามไถมีแต่หญ้าเด้อครับนี่จุดเฟืองมันมันหม่องนี้มันบ่ใหม่แม่พี่น้อง ปั่นกันแท้ ผู้เฒ่าสั่งมาครับ ผู้เฒ่าพี่น้องผู้เฒ่า อีแม่เพิ่นอีแม่เพิ่นสั่งมาว่าไถแล้วให้ ปั่นกันแท้นำว่าซั่น เบิกเงินได้บ่นี่อีแม่ อยากเว้าอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เอาหน้าเพิ่นเนาะ แล้วผมก็เป็นผู้เฮ็ด นายแม่ เบิ่งพี่น้องมันเขาเป็นเดือนแล้วเนี่ยนะครับเห็นใบจังซั่นน่ะ หากนี่กุ้มๆแล้วพี่น้องดินมันให้ความชื้นตลอดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ่คันแท้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ดันยากพี่น้อง ว่ามันยังเป็นปลายมัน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 ค่าหญ้าพี่น้องเนาะมันดันยาก ก็เอาใหญ่ๆว่าซั่นเนาะกันแท้ใหญ่ๆว่าซั่น ฝนสองปีบางทีเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ ฝนจนบ่ได้ออกจากบ้านจากเรือน ฝนจังได๋มาฝนคักฝนแน่ เนาะพี่น้อง ฝนปีหกสามกับหกสี่นี่อัศจรรย์ครับ มันเน่าหมดแล้วจักสิได้ผลผลิตบ่ ผมรอฝนเลยพี่น้องมันก็ยังบ่ได้ถอนเลยเด้ ผม ผมแปดหนึ่งเนาะ แปดหนึ่งต้องรอฝนพี่น้องหัวมันซ้อ ตรงนี้พอแล้วมันแค่สูงแล้ว เดี๋ยวปีหน้าจะพาพี่น้องมาปั่นกันแค่ เอ่อสักกลางไฮเนาะพี่น้องเนาะ มันค่าหญ้าพี่น้องมันดันยาก ต้องใช้เทื่อหนึ่งว่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่คันปรับคันเขาเอิ้นไปปรับหน้าผมบ่ไปเด้พี่น้อง มันมันขั้นบนเนาะพี่น้อง ความสึกหรอมันจะไวกว่าขั้นใต้เนาะผมว่าถนอมรถพี่น้องเนาะ บ่ได้ ย่านรถพังพี่น้อง โอ้ยมันก็ธรรมดาเนาะพี่น้องการสึกหรอเนาะการใช้งานเนาะ ถามว่าขั้นบนมันก็ปรับได้บ่มันก็ได้ด้วยกันครับเนาะ ของเสมันอยู่ที่ ประสบการณ์การฝึกฝนเนาะพี่น้องเนาะ ดันดินเหนียวมาแรงๆเลยกระเด้อกระเด้อคือกันล่ะครับเนาะ ซะสิเป็นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอย่างสิมันมันดันยากครับเนาะ ขีดไถมันบ่คือขีดมันมันต้องเป็นขีดไถแบบว่า จังไดเนาะ มันไถแล้วสองรอบจังซี่แหมพี่น้องมันจังดันมวนครับครับเนาะ อันนี้มันมันไถรอบเดียวพี่น้อง หญ้าหวายหญ้าหยังแซวซ่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เออโอ้เจ็บสองพี่น้อง จะได้พี่น้อง ดันดีคือกันเนี่ยพี่น้องขั้นบนก็ได้ เนาะ แนวไหนมันสิม่วนซ้ำขับรถไถ แนวไหนมันสิม่วนซ้ำได้อยู่บ้านเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเนี่ย ขั้นขยันเนี่ย ขั้นขยันในบ้านเฮาถือว่าแดดบ่ฮ้อนพี่น้องเนาะสำหรับในสำหรับความคิดของผมนะ ผมว่าแดดบ่ฮ้อนเลยซ้ำนี่พี่น้องเนาะ ถ้าขยันนะพี่น้อง <laughs> ถ้าผมบ่แม่นคนขยันหรอกพี่น้อง ปกติแล้วผมคนมักนอนเด้พี่น้อง ยามเฮ็ดคือเฮ็ดครับ ยามนอนนี่หลับปันซ้อมตาย มันแค่มักทะลุหม้องนี้ล่ะพี่น้อง เขาว่าใหญ่ๆ แล้วสิปั้นอยู่ทางพุ่นพี่น้องเดี๋ยวฮอดยามเฮ็ดนาก่อน มัน แต่ว่าหม้องนี้มันต้องปั้นยามนี้ครับปั้นยามแล้งเพราะว่าฝนโคกกลางมันปั้นยามฝนก็ได้พี่น้อง เนาะ เนี่ยขนาดปั้นยามแล้งเนี่ยพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เบิ่งน้ำติล่ะครับพี่น้อง ปรับขี้ดินมาทางนี้นี่พี่น้องเนี่ย ว่าทางนี้มัน มันต่ำแห้งรับน้ำยางรับน้ำเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่มองมันขาดดูๆนี่พี่น้อง เราบอกว่าเอาคันใหญ่ๆ <laughs> อีแม่เราบอกพี่น้อง เอาคันใหญ่ๆ คันใหญ่ๆคันวะ ตามใจแม่ แต่วันนี้แม่ไม่มา นี่แม่เราบ่ค่อยสบายพี่น้องเราปล่อยผมเฮ็ดเบิดแล้วเนาะ เราก็เฒ่าแล้วเนาะพี่น้องย่างเจ็ดสิบแล้ว ใหญ่พ่อบ่ซ้ำนี่ผมว่าบ่พอได้นี่ มักขาดน้องนี่ล่ะเดี๋ยวสิดันดินมาแต่ทั้งหลังโน่นล่ะพี่น้องเนาะ จวดอย่างเดียวครับ ดันง่ายจังหน่อยพี่น้องว่าดินเพิ่นไตอยากเละเนาะ ผมว่ายังใหญ่บ่พอหรอกซ้ำนี่พี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน มองนี่ก็ขาดดูครับนี่นี่นี่พี่น้องเนี่ยเห็นมองนี่ เดี๋ยวถอยตั้งลำไกลๆ ต้องการความใหญ่แค่มุมนี่ล่ะพี่น้อง มองนี่บ่ปานใด อยากได้ซ้ำสันเขื่อนพุ่นล่ะเพิ่นว่า อีแม่เราจมพี่น้อง <laughs> ว่า ตั้งแต่อีแม่เราป่วยแล้วก็ ไอ้แม่เราป่วยก็บ่ได้เฮ็ดหน้าดำจักเทื่อพี่น้อง พื้นเดียวเลยเด้พี่น้องนี่หน้าทุ่งเลย จอด ว่าเพื่อนที่หม้องนี้เก่าไรครับได้เข้าร้อยสิบหกสอบพี่น้อง เอามาลิ ปีแล้วฟุกกับฝนดี ปีก่อนๆพูนได้เข้าอุ้มเดียวพี่น้อง จังครับเก่าไร หนักเขาหน้าวานได้พี่น้องฟุกไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ละปีมันฝนฟ้ามันบ่คือกัน ถ้าผมเฮ็ดหยังผมบ่เคยรอฟ้ารอฝนเลยพี่น้อง รับอย่างเดียวครับ ร่ำอย่างเดียว เพิ่นว่าให้ดันดินหม่องดันดานเด้อมาใส่คันแท้ว่าซั่นโอ้ยไปดันอยู่ไสเนาะหม่องดินดันดานนี่เนาะ <laughs> เอาบ่พี่น้องละ พอได้บ่พี่น้องฝีมือ ปรับสุดแค่หอดโตไว้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้บ่ต้องเอาคันใหญ่ ว่าหม่องนี้มันเป็นนี่ครับหม่องหัวมุมพุ่นล่ะพี่น้องต้องการคันใหญ่ๆมันว่าเอาซ้ำสันเกินได้แฮ่งแต่ดีว่าซั่น แต่ว่าหม่องนี้ปั้นซื่อๆคันมันเหลือน้อยแล้วพี่น้อง ย่างสุปีสุปีคันแท้มันหยุบลงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเก็บงานนี่เด้อนี่ ว่าว่าผมเดี๋ยวหอดยามปลูกมันเดี๋ยวยกร่องบ่ขึ้น ปีนี้ถือว่าเฮ็ดหลาสุดๆพี่น้องเนาะ เรียกหลายโพดจักไปเฮ็ดอีหยังแหน่ เอาหอดแค่หม่องเริ่มๆนี่ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันว่าให้ปั้นสุดแนวเลยพี่น้องแต่ว่าผมปั้นเอาแต่หมองมัน มันขาดรู้ๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ไงปันนี้ก็ขาดครับ น้ำแต่ละปีนี่ ยามมันมาเนี่ยคักอีหลี ฝนฟ้าแต่ละปีไม่เหมือนกัน บ่เกี่ยวอยู่ที่การเอาใจใส่ เนาะ ปีนั้น ปีที่ผมมา อันยังก่อน ที่ผมได้เข้าอุ้มเดียวไหมพี่น้อง ฝนมันก็โอเคอยู่ครับแต่ว่า คันแค่บ่ บ่มีคันแค่เนาะพี่น้อง มันก็เลยบ่ได้กินข้าว ยังไข่อยู่พี่น้องได้กินข้าวก็ม่มปีอยู่เด้อล่ะพี่น้องเนาะ บ้านผู้ใดบ่มีตะไคร้มาขุดเอาเด้อครับนี่ บ่เอาแล้ว เมื่อย มันนานได้ใส่เงินเนาะพี่น้องตะไคร้นี่ ระยะเวลาได้เครื่องพักคือกันได้ครับเนาะ เจ็ดแปดเดือนเงื่อนได้ครับ นี่มองไหนสิขาดอีกบ่ แล้วหมดแล้วเนาะ สุดแล้วเอาซ้ำนี่ล่ะ ซ้ำนี่น้ำก็บ่หัวดอกเนาะพี่น้อง อันมีรูปหนึ่ง กันแท้มันเหลือใหญ่ซ้ำใดเนาะแม่นสิได้ปั้นจนสุดบ่เนาะพี่น้องเนาะ มีการลงจากรถไถไปเบิ่งคันแท่พุ่นเนาะ พี่น้องเอ๋ยบ่เคยจนบ่ฮู้ดอก ได้กินข้าวแต่ในดอก ว่าใครแด่แต่ป่วย โอ้ เรือไหล สัวสีได้แต่ละบาทไหลออกมาฟาดฟาด แซมน้ำตาหย่อนเมื่อยแห้ง โอ้โหพี่น้องเอ้ย ร้องเพลงในดอกก็ร้องได้ครับ เกษตรกรในใจบ่รักอีหลีนี่เฮ็ดบ่ได้เลยเมื่อยแท้เลยครับแต่ว่า ส่ำนี้ผมว่าบ่เมื่อยดอก คันขยันนี่แดดบ่ร้อนพี่น้องยังวะ ก็บ่สั่นพอแล้วเนาะ เดี๋ยวปั่นหม้องนี้ก่อน เมื่อไหรสัวสีได้แต่ละบาท บ่ว่าแต่เฮ็ดอิหยังพี่น้องเนาะยากเบิด บ่มีแนวง่ายจักแนว ส่วนสิไปฮอดจุดจุดหนึ่งได้เด้ เห็นเขาเฮ็ดง่ายๆเนี่ยบ่แม่นเด้ครับ บ่ได้ลงมือแล้วนะโอ้โฮ สุดยอดครับ บ่ง่ายเลยพี่น้อง บ่มีหยังง่าย ชีวิตซั่วสิผ่านมาจนป่านนี้ แต่ยังบ่เบิดครับยังต้องเรียนรู้อีกหลายพี่น้องเนาะ ขับรถไถผมก็ว่าบ่ได้ผมผมก็บ่ได้ว่าผมเก่งหรอกพี่น้องเนาะ อาศัยเฮ็ดของเจ้าของ อย่าให้เขาบอกพื้น แซมน้ำตาย้อนเมื่อยแฮง พี่น้องเอ้ย ดันไปเลยเกียร์สองลุยอย่างเดียว ดันใส่หมองขาดรุ่นๆล่ะพี่น้องเนาะ ไล่มาแทงครึ่งล่ะพี่น้องขี้ดินเนาะ ยกล่องขึ้นบ่เนาะ เพราะว่าคันแท้มันยังน้อยอยู่ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เอาเกียร์หนึ่ง โลสี่มันซาโพดเนาะพี่น้องเนาะ อันใหญ่ๆมองถ้ามันขาดรุ่นๆนี่แหละ ค่าหญ้าพี่น้องดันยากเนาะ เพิ่มกันน่ะ เป็นจะได้ อันนี้มันอยากสูงจักหน่อยเอามันลงเนาะพี่น้อง ดันเกียร์สองไปเลยก็ได้เนาะพี่น้อง โอ้ย ขี้ดินเต็มตักเลย <laughs> โยใส่หมองมันขาดรู้ๆเลยพี่น้องเนาะ ยังไงพี่น้องเกียร์หนึ่ง เมื่อกี้มันหยาครับเนาะ แล่นโลซีอย่างเดียว ดันเกียร์สองก็ดันได้พี่น้อง เขาหัวจังหวะ แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปกติถือมองนั่งมองผมก็ดันเกียร์สองคือกันครับนะ และดันโลซีนี่โอ้มวนครับ แห้งบ่มีตกดันมวนดีพี่น้อง มันสิไล่ขี้ดินมาแต่ทางไหนเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้มันต่ำแห้งมุม เอามองนี่แล้วนี่ โอ้ย เอาใหญ่ๆมองนี่เอาใหญ่ๆ โยมาเลยเกียร์สองโยมาเลย <laughs> เกียร์หนึ่งก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วฮอดบักนั่นเนาะพี่น้องเนาะ อย่าให้ได้แบกบักจกมาเด้องอนนี่เมื่อยแล้ว ที่ว่ารถไถสู่บักจกมาได้ตัวนี้สบาย ลงไปเบิ่งดูพี่น้องพ่อบ่ซ้ำนี่ เอ้ย แต่เก็บงาน เมื่อยแล้วขาลอยแล้ว โอ้จะกุ้ยโอ้พี่น้องพ่อแล้วล่ะเนาะอยู่บ่พี่น้องวะ พี่น้องว่าอยู่บ่ครับ เนาะ อยู่แล้วล่ะเนาะพี่น้อง จากคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ขอขอบคุณที่พี่น้องเขามารับชมรับฟังเนาะครับเนาะนอนเว้นการเกษตรก็ขอขอบคุณครับผมที่พี่น้องเขามารับชมรับฟัง ขอขอบคุณแฟนเพจทุกท่านครับผม